เอาละครับเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Mi Home กับเจ้าเตาอบ Xiaomi ตัวนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องโหลดแอปมาก่อนนะครับมาโหลดมาแล้วนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้เราเนี่ยมาดูที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ แล้วกดดูที่ การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตำแหน่งที่ตั้งต้องเป็นจีนนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะหาเตาอบไม่เจอนะครับผม โอเค เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยยังไงต่อนะครับเราไปที่ หน้าแรกกันก่อนนะครับ แล้วก็กดรูปบวกนะครับผม สักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยการค้นหาก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเจอเจ้าเตาอบเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็ดูว่าเรา connect เสร็จหรือยังนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะครับผม โอเค มาครับ โฟกัสเรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดตกลงไปนะครับ ถัดไป แล้วคราวนี้เนี่ย มือถือของเรากับเตาอบเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันนะครับผม เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ถูกต้องทุกอย่างนะครับ แล้วมันก็จะพามาหน้านี้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็นห้องครัวให้เขาแล้วกันครับ แล้วก็เชื่อมต่อครับ จากนั้นเนี่ยก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเตาอบของเราพร้อมใช้งานแบบด้วย Wi-Fi แล้วก็มือถือผ่านแอป Mi Home แล้วนะครับ เดี๋ยวเราผมจะลองกดที่ขนมปังดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเลือกได้เลยว่ากี่นาทีแล้วก็องศาเท่าไหร่ ผมก็กดไปเลย เขาก็จะทำงานนะครับผม อย่างนี้นะครับ ดูที่เวลานะครับ เวลาเนี่ยมีการนับถอยหลังไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เวลานับถอยหลังแล้วถ้าเราต้องการหยุดหรือ pause เนี่ยเรากดตรงนี้ได้เลยนี้เราต้องการหยุด ก็รอเขาแป๊บหนึ่งนะครับผม หรือถ้ามันช้าเนี่ยเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้น่าจะมีความผิดพลาดบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมขอกด stop ก่อน พอดีแอปน่าจะนะครับตอนนี้โอเค เดี๋ยวผมขอกดหยุดก่อนเลยแล้วกันนะ จริงๆเนี่ยสามารถกดหยุดตรงนี้ได้เลยนะครับผม แต่ตรงนี้เนี่ยแอปน่าจะ ไม่ทำตามเรานะครับ กดสั่งได้แต่ไม่ยอมกดหยุดนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการเชื่อมต่อ แอปพลิเคชันกับ เจ้าเตาอบนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย